ตอนพอเริ่มใช้ไบโอครั้งแรกเนี่ยลดไปได้ขนาดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าพี่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
น่าจะอยู่ประมาณ 50-80% เลยนะ แปลงเนี้ยถ้าฉีดเชื้อรานั่นแหละประมาณลิตรหนึ่งแต่พอใช้ไฮโกจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคือ500ไฮโกนี่ตัวหนึ่งแล้วทำให้ข้าวไม่ค่อยเป็นโรค
ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับไนท์ลูกเกษตรกรตัวจริงวันนี้เราอยู่กับคุณพี่เจริญขอให้คุณพี่เจริญแนะนำตัวหน่อยหนึ่งดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมนายเจริญแก้วเวียงนะครับ
อันนี้ยังเป็นอำเภอเมืองอยู่ไหมคะ
อยู่อำเภอเมืองครับผมอำเภอเมืองชัยนาท
อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะก็มาไม่ไกลประมาณ2ชั่วโมงเนาะ พี่เจริญทำนากี่ไร่คะทั้งหมด
ทั้งหมด36ไร่
36ไร่อ๋อ
แบ่งเป็น 2โซน
โซนนี้ทำอะไร
นาหว่านน้ำตม
นาหวานน้ำตม
ครับผมแปลงนะ
ทำไมถึงเป็นน้ำต้มคะ
เพราะว่าเราหว่านแห้ง ก็คือน้ำขลุกขลิกแล้วก็หว่านแห้งแล้วปล่อยแห้งเลย
นาหวานแห้ง แต่ว่าเป็นนาหวานที่กอใหญ่มากเลยนะคะ
ครับผม ก็อยู่ที่เราอาจจะใช้จุลินทรีย์ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือใช้ของไบโอก่อน10วันค่อยทำเทือกแล้วก็หว่านน่าจะเข้าเป้าอยู่น่าจะไม่ต่ำกว่าไร่ละเกวียน
ไร่ละเกวียน
100ถัง น่าจะเพราะว่าเคยได้
100 ถัง เคยได้100ถังแต่พี่เจริญบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเคยได้มากสุดไหมคะ
มากสุดตก140 ถังต่อไร่
ตก 140ถังต่อไร่โอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
อันนี้ต้นข้าว ของการหว่านน้ำตมเขาก็จะเป็นต้นใครต้นมันต้นแม่หนึ่งต้นนะฮะก็จะมีต้นลูกมาอีก 3-4 ต้นอันนี้มันจะเป็นนาหว่าน แล้วความสมบูรณ์ของรวงข้าวดูแล้วก็จะเต่ง 80% ขึ้น ก็จะมีลีบบ้างเพราะทุกพันธุ์มันจะต้องมีข้าวลีบข้าวลีบก็คือข้าวไม่เต็มโครง
จริงๆต้องกี่วันเกี่ยวคะ
100 ถึง 105 วันเกี่ยวได้
100 ถึง 105 วัน
แปลงนี้เป็นแปลงปักดำได้110 วันวันนี้นะครับ
ได้110วันแล้ว
ครับผมขายพันธุ์ข้าว
ถึงว่าเป็นข้าวที่เราลงพันเดียวทั้งแปลง
ครับผม
แล้วเขาก็จะคนที่พี่เจริญขายให้เขาเป็นข้าวพันธุ์เขาจะมาดูแลเลย
ใช่เขาจะมารับซื้อคืนครับผม
ดังนั้นเขาจะมาดูเลยว่าเรามีข้าวดีดข้าวเด้งไหม
ใช่เขาจะมาตรวจแปลง
แล้วพี่เจริญแปลงนี้พี่เจริญได้ใช้ไบโอของเราไหมคะ
ใช้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนสูบน้ำเหมือนนาแปะหวานน้ำต้มเหมือนกัน
อ๋อก็คือหมักเสร็จแล้วก็เอาหมักมาในแปลงอีก10 วัน
10 วัน ครับผม 10 วัน
พอพี่ใช้ไบโอของเราแล้วอ่ะข้าวดีดข้าวเด้งเหลือเยอะไหมคะพี่
แปลงนี้แทบจะไม่ค่อยมีนะถ้าสังเกตได้ว่าคือถ้ามันเยอะเนี่ยเขาจะตัดเสร็จแล้วเขาจะมาวางไว้ตามหัวคะนา อันนี้มันแทบไม่ค่อยมี
แทบจะไม่ค่อยมีเพราะว่าไนเคยคุยกับพี่เจริญก่อนหน้านี้พี่เจริญบอกว่าไอ้ตัวข้าวดีข้าวเด้งเนี่ยมันอยู่ได้นานถึง 10 ปีแล้วมันเหลืออยู่ลึกแค่ไหนคะพี่
แทบไม่มี 10 ปี อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราไถดะ มันก็จะกบลึก แล้วรอบนั้นจะขึ้นช้าพอเราไถดะใหม่มันก็จะเอาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน บางครั้งมันก็อาจจะมีเยอะ เราก็เลยต้องมาใช้ไบโอย่อย
นั่นนะคะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องใช้ตัวไบโอของเราช่วยย่อยยังไงก็ต้องใช้
ยังไงก็ต้องใช้
พี่เจริญพอจะสรุปให้ในได้ไหมคะว่าก่อนหน้าที่เราจะใช้ไบโอกับไฮโกเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนจริงๆในการทำต่อไร่นี่เท่าไหร่
ถ้าเป็นนาดำเฉลี่ยเลยน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 บาทต่อไร่ค่าต้นทุนนะตั้งแต่เริ่มลงแปลงนารวมค่าปุ๋ยค่าอะไร
4,000 ต่อไร่ อ๋อ
ครับผม
4,000 ต่อไร่
ประมาณ
แล้วถ้าตอนนี้บวกกับไฮโกกับไบโอเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ต่อไร่คะพี่
ก็ถั่วเฉลี่ยตอนนี้พอดีปุ๋ยมันแพงขึ้นนะผมก็ยังให้อยู่ประมาณ
ค่ะ
4,000 เหมือนเดิมเนื่องจากว่าแต่ว่าเราไปลดปุ๋ยลงเพราะปุ๋ยมันแพงขึ้น
อ๋อแต่ถ้าสมมติว่าปุ๋ยไม่ลดเป็นราคาเดิมเมื่อสมัยก่อนลูกละเท่าไหร่คะ
ลูกละแค่500กว่าบาท
อ๋อ500 กว่าบาท
ใช่
โลนึงโลนึง500เอ้ยถูกกระสอบนึง 500
ถุงหนึ่งกระสอบหนึ่ง 500เท่ากับโล10 บาท
เราใช้แค่ เราใช้แค่ครึ่งนึงสมมตินะ
ครับ
ก็250เองนะ
ครับผม
ก็คือไร่นึงก็จะเหลือแค่ปุ๋ย250กับไฮโกกับไบโอถูกไหม
ใช่ ครับผม
นั่นจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ได้ไหมคะพี่
ต้นทุนน่าจะกว่าเพราะว่า ค่าไถค่าเกี่ยวนี่มันก็จะไป 2,000 แล้ว แล้วตอนนี้ค่าพันธุ์ข้าวพวกอะไรก็อย่างน้อยๆก็ตีว่าลดต้นทุนมาสัก1,000
อืม อ๋อก็เหลือประมาณ 3,000
3,000
ถ้าสมมุติว่าปุ๋ยไม่แพงนะ พี่เจริญคะอันนี้ทำไมรวงมันเล็กและต้นมันไม่ค่อยสูงอันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้พันธุ์ไก่ทองคำของบริษัทไก่ทองคำนะชื่อพันธุ์เขาเต็มๆคือ MGC1 Premium
อืมเป็นข้าวที่เขาเอาไปไว้ทำอะไรคะสีทานเหมือนกัน
ก็ไปสีทานเหมือนกันแต่เป็นข้าวแข็งแต่เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกันนะ
อ๋อ แต่ว่าพอเทียบกับลำต้นแล้วเขาไม่ค่อยสูงมากนะคะ
เขาไม่สูงแต่อายุเขาออกเร็วแต่แก่ช้า
อืม ออกเร็วแต่แก่ช้า
ใช่ออกรวงเร็ว67วันนี่ออก70วันนี่ออกแทบหมดแล้ว หมายถึงว่าออกทั้งทั่วแปลงนะครับแต่เวลาแก่นะช้า1เดือน
อืม แล้วอย่าง 1 เดือนกว่าจะเหลืองใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมแล้วอย่างนี้พวงหนึ่งนี้มีสักกี่เม็ดคะพี่
มันก็จะอยู่ร่วมๆ100หรือ100นิดๆแต่จะสู้อีกพันแปลงนู้นไม่ได้เพราะพันแปลงนู้นมันรวงยาวกว่า
แต่น้ำหนักมันดีมากเลยนะพี่
ใช่
เราลอง
แต่ตอนนี้จำนวนต้นเขาก็พอได้อยู่
โอ้ยแต่เยอะอยู่นะคะ เราลองนับไหม
ลองนับดูก็ได้ครับ
ของพันธุ์เมื่อกี้ของนั้นแปลงนั้นเราพันธุ์อะไรนะคะพี่
1,063
1,063แต่พอมาพันธุ์เนี้ยรวงเขาจะแบบค่อนข้างแบบต่อกิ่งนะนี่จริงๆมันเป็นกอจริงๆต่อกิ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักแล้วก็จำนวนเม็ดก็ไม่ได้แบบเป็นรวงใหญ่มากเดี๋ยวเรามานับกันดูดีกว่าว่ามีกี่เม็ด 1 2 3 4 5 6
6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 45 56 57 58 59 5 6 9 6 7 9 8 9 9 100
23 24 25 26 27 28 29 30 31
ก็ไม่ต่างกันรุ่นเท่าไหร่
ใช่
แต่ <coughs> พอนี้เหมือนรวงสั้น
131
เหมือนรวงสั้นแต่เม็ดเขาจะถี่กว่า
ใช่แล้วก็มีน้ำหนักกว่าด้วยถ้าอย่างนี้พี่เกี่ยวปุ๊บเดี๋ยวหลังจากนี้พี่จะทิ้งนานแค่ไหนคะถึงจะปลูกใหม่อีกรอบนึง
วันที่5นี่น่าจะไม่ดำก็หวานแล้วล่ะ
อ๋อโอเค
บางทีอาจจะก่อน
เพราะ
อยู่ที่เราเกี่ยว
เกี่ยวถ้าเกี่ยวก่อน4ก็คือวันที่5ก็จะเริ่มเอาน้ำเข้าแล้วเริ่มทำใหม่
เราก็จะมาหมักก่อนก็อาจจะมีการไถจะดูในสภาพก่อนว่าลดลงไถได้ไหม
แต่ว่าก็จะเอาไบโอย่อยเหมือนกัน
ไปปิด ครับผมยังไงก็ต้องย่อยครับ
พี่เจริญค่ะเมื่อกี้เราเดินมาดูเนี่ยแปลงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่านอกจากเมล็ดข้าวที่สวยโค้งงอสวยแล้วเนี่ยไม่มีข้าวเม็ดสีอื่นเลย
อยู่ที่การดูแลของเราครับ
อ๋อพี่เจริญมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตรงนี้คะ
หนึ่งที่เท่าที่เราศึกษามาเนี่ยไฮโกนี่ตัวหนึ่งแล้วที่ทำให้ข้าวไม่ค่อยเป็นโรคพอข้าวไม่ค่อยเป็นโรคเราก็ฉีดพวกเชื้อราพวกแบคทีเรียควบ
ค่ะ
ช่วงเราฉีดคู่กับไบโอแต่ปริมาณไม่ได้เยอะ
ค่ะ ไม่เยอะนี่เทียบกับเมื่อก่อนที่ไม่ได้ใช้ไฮโกเนี่ยเท่าไหร่คะพี่ เอางี้
อย่างแปลงเนี้ยถ้าฉีดเชื้อราจะอยู่ที่ประมาณลิตรหนึ่ง
ค่ะ ลิตรหนึ่ง ค่ะถ้าเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไฮโก
คือ 1,000 ซีซีนะ 1,000 ซีซีเฉพาะยาเชื้อรา
1,000 ซีซี ยาเชื้อรา
ครับนั่นแหละประมาณลิตรหนึ่งแต่พอใช้ไฮโกจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งคือ500
อ๋อพี่เจริญก็หั่นครึ่งเลยแล้วใช้คู่กับ
หั่นครึ่งเลย
ไฮโกแต่พี่เจริญบอกว่าไฮโกพี่เจริญใช้ทั้งหมด4รอบ
ใช่ 4 รอบครับผมใช้ช่วง คุมค่า
คุมข้าว
คุมค่าคือช่วงข้าวไม่เกิน12 วันที่ปักดำไปแล้ว
อ๋อนั่นคุมอะไรคะ
ก็ไม่ให้หญ้าขึ้นหรือมันขึ้นแล้วก็ฆ่าได้เพราะมันยังเล็กอยู่
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำเข้าแล้วก็เอาน้ำคุมอีกที
อ๋อ เพราะว่าถ้าลงไฮโกตอนนั้นคือใบก็จะงามของข้าวก็จะงามด้วย
ใช่ข้าวมันไม่เหลืองเพราะว่ายาฆ่าหญ้าน่ะมันแรงแล้วบางทีฉีดไปแต่ใบไหม้ใบเหลืองข้าวชะงัก
อ๋อ อ๋อก็คือยังใช้ยาฆ่าหญ้าเหมือนเดิมแต่ข้าวไม่เหลืองข้าวไม่โทรมก็คือเพราะเราใช้ไฮโกไปดึงขึ้นมา
ใช่ ครับ ใช่แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะไฮโกไม่ต้องใส่เยอะ
อันนี้รอบแรก ไม่ต้องใส่เยอะแค่คุมให้เขาสภาพสวยให้เขาไม่โทรมแล้วรอบสอง
ก็ แค่ ใช่ใช่ แปลงนี้ผมใส่แค่ครึ่งซองนะ
ครึ่งซองเองเหรอ
18 ไร่นะใส่แค่ครึ่งซองเองนะรอบแรกอะ
โอ้
รอบต่อไปก็รอบละซองละซอง
อ๋อรอบต่อไปรอบละซองรอบที่สองใช้ตอนไหนนะคะ
ก็รอบที่2นี่ใช้ช่วงข้าวหว่านปุ๋ยหนแรก
ใส่คู่กับปุ๋ยหนแรก
ตอนนี้ก็มาฉีดพวกยาเพี้ยเช่นหนอนกินใบอย่างเงี้ยเราต้องใส่แล้วก็ใส่เชื้อรา
ที่ ก็เอาไฮโกใส่ร่วม
ป้องกันเชื้อราไปในตัวไม่ให้มันเข้าไม่ให้มันเข้าต้นเข้าใบเข้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นนี่คือลักษณะของเชื้อรานะแต่นี่มันแก่แล้วมันไม่มีผลกับข้าวแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นข้าวเล็กนี่มันจะไม่โตเลยนะ ถ้าเป็น
แต่พอมันแก่มัน
ข้าวอย่างเงี้ยจะไม่โตเนี่ย
ข้าวอ่อนๆนะคะ
ใช่ข้าวอ่อนอ่ะมันก็ทำให้ผลผลิต
แล้วรอบสามล่ะคะ
รอบ3เรามาใส่ช่วงปุ๋ยหน2หลังจากใส่ปุ๋ยหนที่2ไปแล้วพอเริ่มโตพอเราใส่ตัวนี้ไปมันก็กระจาย
ไฮโกก็ช่วยได้อีกรอบสี่
ไปที่ใบ ช่วยได้อีก แล้ว
รอบสี่นี้สำคัญ
รอบ4นี้เรามาใช้ช่วงข้าวงวยเป็น ลักษณะเป็นน้ำนมแล้ววายเกสร เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเริ่มเป็นน้ำนมอันนี้เขายังไม่เหลืองใช่ไหมเราก็จะฉีดช่วงอย่างเงี้ย ผลสุดท้าย
อ๋อตอนที่เขาเริ่มขึ้นเป็นน้ำนมเป็นเม็ดสวยแล้ว
ใช่อย่างกอนั้นอะ ถ้าเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มฉีดแล้วหนสุดท้าย
นี่นะคะ
นั่นนะครับสีเขียวๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกข้าวเป็นน้ำนม
ตอนที่เราฉีดไฮโกรอบหลังเนี่ยเพื่อให้ข้าวเต็มเม็ดสวยใช่ไหมคะ
ข้าวให้เต็มเม็ดข้าวเหลืองสวยเสมอแก่เร็ว
แก่เร็ว
แล้วไฮโกเราก็เหมือนกับเป็นปุ๋ยทางใบอีกตัวนึงเหมือนกันที่ว่า ทำให้ข้าวเม็ดมันเต่ง
ก่อนหน้านั้นนะพี่ปัญหานะของข้าวดีดข้าวเด้งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันก็มีทั่วๆไปคือถ้าเราหว่านตลอดถ้าไม่ดำเลยนะคือมันติดมาจากเมล็ดพันธุ์ข้าวมาได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ติดมาจากรถเกี่ยว
ค่ะ
แล้วก็รถปั่นคือมันติดมาหมด แล้วก็มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรนะมันก็ติดมาคือเป็ดไปกินแปลงโน้นแล้วก็มากินแปลงเรามันก็มาถ่ายมาอะไรอันนี้ก็คือพาข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็พวกหญ้ามาก็มาย่อยด้วยไบโอก็คือย่อยทั้งฟางข้าวดีด มันก็เบาลงไปเรื่อยๆ
ถือว่าเรื่อยๆเนี่ยตอนพอเริ่มใช้ไบโอครั้งแรกเนี่ยลดไปได้ขนาดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าพี่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
น่าจะอยู่ประมาณ 50-80% เลยนะ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
ก็เยอะเยอะ เยอะ
เยี่ยมเลยค่ะงั้นแสดงว่าตั้งแต่นี้ต่อไปถึงจะปลูกข้าวพันธุ์เดิมๆแต่พี่ก็ยังต้องใช้เพราะว่าไม่งั้นหญ้าอะไรก็จะเยอะอยู่ใช่ไหม
ครับผม
เท่าที่พี่เจริญใช้มาเนี่ยไบโอของเราเป็นไงบ้างคะถ้าเทียบกับหลายๆยี่ห้อที่เคยใช้มา
ผมว่าดีนะ
ดีแบบไหนคะ
เพราะว่ามันลดต้นทุนและอีกอย่างหนึ่ง มันไปทำให้ต้นทุนเราถูกลงก็คือปุ๋ยนั้นน้อยลงเพราะว่าตัวเขาเองเขาจะปรับสภาพดินให้มีปุ๋ยในตัวด้วยไปย่อยแล้วมันมีปุ๋ยพวกฟางข้าวพวกอะไรต่ออะไร มันก็ทำให้เราลดต้นทุนไปได้เยอะ
แต่ข้าวดีข้าวเด้งนี่100 กว่าวันนี่คือเราสบายใจได้ใช่ไหมว่าข้าวดีข้าวเด้งหญ้านี่น้อยมาก
น้อยมาก ถ้าเป็นนาดำนะต้องแต่ถ้าเป็นนาหว่านก็ยังพอมีอยู่
ค่ะ แต่เมื่อกี้นาหวานพี่เจริญบอกว่าก็เหลือประมาณ 5%
ใช่ยังพอมีอยู่ก็คือที่มีเพราะว่าติดมาจากพันธุ์ข้าวที่เราซื้อมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งแต่ไอ้ที่เราย่อยไปมันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้หรืออาจจะมีก็มีน้อยลงแต่ในข้าวที่เรามาหว่านอ่ะ
มันยังมีติดมา
มันอาจจะมีติดมา
แสดงว่าจริงๆแล้วถ้าเกษตรกรเข้าใจมันก็จะช่วยลดได้เยอะเพราะเราไม่ต้องมานั่งเคลียร์หญ้าไม่ต้องมานั่งในเรื่องของปริมาณข้าวที่อาจจะไม่ได้เต็มที่เพราะมีข้าวดีดข้าวเด้งปนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่สุดยอดมากนะคะเพราะพี่เจริญพาเรามาดูผลลัพธ์ที่แท้จริงเลยนะคะทั้ง2แปลงทั้งนาหว่านตมแล้วก็นาดำใช่ไหมคะ
ครับผม
ซึ่งเห็นชัดเจนทั้งข้าวดีดข้าวเด้งไม่มีถือว่ามีน้อยเนาะ
ครับ
ที่นาหวานไม่ถึง 5% ที่นาดำนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเมล็ดข้าวที่เต็มเมล็ดข้าวที่เยอะนะคะแล้วก็ต้นข้าวที่สวยงามแล้วก็ย่นระยะเวลาแล้วลดต้นทุนการผลิตด้วยใช่ไหมคะคือถ้าช่วงตอนนี้ทั้งปุ๋ยแพงเอ่ยน้ำมันแพงเอ่ยต้นทุนน่าจะพุ่งกว่านี้เนาะ
ครับผม น่าจะพุ่งกว่านี้แต่นี่จะใช้
ใช่นะคะ
BO นี่ทำให้ลดต้นทุนได้เยอะครึ่งหนึ่งนะ
โอ้โหสุดยอดมากจริงๆค่ะแล้วก็เราอาจจะไม่ได้มาในวันที่เก็บเกี่ยวเดี๋ยวอาจจะต้องขอฝากพี่เจริญเก็บภาพและเก็บวิดีโอเล็กสั้นๆให้เราเนาะว่า
ครับผม ได้ครับผม
ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ข้าวได้กี่ตันนะคะแล้วก็วันนี้เรามีของแทนคำขอบคุณนะคะของทางบริษัท
ครับ ครับผม
Ultimate ของเรานะคะในรายการ CEO ลุยสวนนะคะมอบกับพี่เจริญไว้ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะมีเสื้อสวยๆหมวกสวยๆนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้ใน EP นี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืม CEO ลุยสวนใน EP ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย